ลบบ้านจัดการค่ายลูกวัวค่ายส่วนตัวยกเมียใหม่ให้โร ค่ายลูกวัวได้แปดพันว่าซื้อนกกรงคาดขาราคาแค่เจ็ดพัน ได้นกกรงตกใจเมาไข่นุยหิวกรงนกไปคุยหมู่เช้าสภาตากแปร
น้อง
วันเย็นลบบานแคว้นกรงนกไว้นอกจานงูเขียวข้าวบานเหตุการณ์มันเปลี่ยนแปลง
ออกมาเร็ว
ลูกงูกลายเป็นนกกรงหัวจุก
ออกมาเร็ว
แล้วนกหัวจุกมาอยู่ในพุงงูเขียวเสียเงินเจ็ดพันซื้อนกมาชมได้วันเดียวได้งูเขียวตัวเดียวเหลือในกรงนกหัวจุก แค่เนอ เป็นไปได้ เลือเชื่อบอกว่า